เฮ็ดค่ะทุกคนค่ะ โอ้ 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 ตริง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 ผู้ใดส่งข้อความมาอืมอ่าขนาดไลฟ์ยังบ่มีคนเข้ามาเบิ่งอืมเหนื่อยและท้อมันก็ท้ออีหลีล่ะอืมอ่ะ Say hi Seno Oppo สบายดี สบายดีทุกคนที่เข้ามาเบิ่งสบายดีหนึ่งแสนแปดหมื่นคนที่ติดตามเนาะสบายดีทุกผู้ทุกคนแป๊บนึงเด้อตอบแชทก่อนสบายดีจ้าทุกคน สุธิดา สิงห์สวรรค์สบายดีเด้ออีหลาคำแพงสบายดีสบายดีคุณบุญมีสบายดีคุณสุขริสบายดีสาวหองสำบายดีสำบายดีครับคุณไนท์สตูดิโอสบายดีสาวหอมโนบ่ได้ชื่อสาวหอมเด้อไอ้ไม้ข้อยชื่อว่าสาวหองเนาะห้องจาก Room ห้าห้าห้องในภาษาลาวที่มีอ่าห้องภาษาลาวในส่วนภาษาอังกฤษเอิ้นว่า room เออนั่นแหละคือชื่อของข้าพเจ้าสบายดีน่ารักสบายดี เอาเป็นว่า คือคำหนึ่งเด้อเอาเป็นว่าคือตอนนี้ขะน้อยน่ะบ่มีคลิปสิลงแล้ว แล้วช่วงนี้บ่ได้ไปไสขายเครื่องก็บ่ได้เลยแบบจักแหละ มันอยู่ในช่วงที่เขาเอิ้นว่า burn out หรือว่าการหมดไฟในการเฮ็ดเนาะแล้วเลยลองมาแนะนำได้เนาะอยากให้ทุกคนแนะนำมาเลยมีคอนเทนต์อิหยังดีๆก็แนะนำมาสบายดีเดี๋ยวนี้ห้องจักโลหุ่นดีแท้อุ้ยเดี๋ยวนี้ห้าสิบโลเต็มๆเลยอีน้องเอ้ยเสียงหน่อยเด้อครับเสียงหน่อยแบบใดเสียงค่อยหั้นบ่สบายดีสาวห้อง เอฟ ซี จากอเมริกาไอ้เจมส์สบายดีเด้อโอ้ทางอเมริกาบ่ทันนอนบ่สิบเอ็ดโมงแล้วดึกแล้วได้นี่ สาวฮ้องสวยๆครับ อืม ตอนนี้ก็รู้สึกว่าหน้าก็เริ่มใสขึ้นเนาะ แต่มันคาที่บ่มีคลิปลงนี่แหละ ซึ่งทุกคนอยากให้เฮ็ดคอนเทนต์หยังเนาะก็คอมเมนต์มาลมกันเลย เพราะว่าตอนนี้ก็ไปเบิ่ง หนึ่งมาก็เราไปมาหาสู่กันค่อนข้างจะยาก หลักๆช่องสาวฮ้องก็แม่นการท่องเที่ยวเนาะ แล้วก็การเข้าครัว แต่เข้าครัวหลายมันก็เฮ็ดให้ตุ้ยแท้ตุ้ยว่าเนาะ มันผลเสียต่อร่างกายค่อนข้างจะหลายเลย ในช่วงนี้ขี้คร้านออกกำลังกายว่าซั้น อือ ฉีดยาโควิดหมดยัง ฉีดแล้วฉีดแล้ว ฉีดสองเข็มแล้ว ซึ่งสาวฮ้องได้ฉีดซิโนฟาร์มเนาะ อยู่ลาวนี่เขาเจ้าก็มีหว่าง หว่างช่วงต้น ต้น ต้นเดือนเนาะ จะมีไฟเซอร์ ไฟเซอร์เข้ามา แป๊บเดียวเบิด บ่ทัน และบัดนี้มันจะยังยังซิโนฟาร์มแม่นเริ่ม เริ่มได้ยินเขาว่าเริ่มวันที่หนึ่งนี่ก็วันที่หนึ่งมื้อวานนี้แหละเนาะ ซึ่งเขาเจ้าจะให้ฉีดทุกคนเลยซิโนฟาร์ม แต่ก่อนอยู่บ้านเขาว่ามีแอสตราเซเนกานำ เออ แต่สาวฮ้องบ่ได้ฉีด อยู่เมืองคงเซโดนบ่มีเนาะแอสตราเซเนกา เขาเจ้าว่าตอนไปสักว่าบ่มี แต่ในปากเซได้ยินหมู่เขาเว้าว่า อ่า แอสตราเซเนกาจะเอาไว้ให้ผู้ที่มีอายุ ผู้ที่มีวุฒิภาวะสัก ประชาชนแบบวัยรุ่นวัยหนุ่มคือเราแบบแข็งแรงดีนี่นะ จะให้ฉีด อ่า ซิโนฟาร์ม แต่ซิโนฟาร์มไปฉีดมาเข็มแรกก็ได้อยู่ บ่เป็นหยัง มีอาการวินวินหน่อยหนึ่ง แล้วก็อยากกินน้ำ เข็มที่สองฉีดมาสบายเลย บ่มีอิหยังเลย ปกติทุกอย่างเลย เข็มที่สองนะ แบบชิลๆแรง ต่างแต่ว่ามันอยากค่อนข้างจะเจ็บรอยสักยาตัวเข็มที่สอง แต่ว่าเข็มทำอิฐบ่เจ็บ แต่ว่ามันสิวิน แต่เข็มที่สองบ่วิน แต่ว่าเจ็บ เจ็บรอยสักแรง เพราะว่าไปสักตอนเพลบ่แม่นไปสักตอนแลง ตอนเช้า ถ้าไปสักยาสักตอนเช้ากับตอนแลงนะ มันสิบ่เจ็บเท่าสักตอนเพล เพราะว่าตอนเพลมันร้อน ก็เลยไปสัก ไป ไปนำเด็กน้อยแถวร้านนี่แหละ พี่สวรุตหนุ่มเมืองขอนแก่นสบายดี ฝนตกบ่แถวนั้นยังสดใสคือเก่าเนาะ โดยฝนบ่ได้ตกเด้อ อากาศเริ่มร้อนแล้ว ฝนตกมื้อซืนนี่เทิงฝนเทิงลมมาบักแรงๆเดะ ทักทายสาวฮ้องทักทายจ้า สบายดีจ้า ล็อกดาวน์ไหม อยู่นี่สิว่าล็อกดาวน์ก็บ่ บ่ล็อกแต่อยู่เวียงเนาะ แต่ว่าอยู่ใต้นี่ก็บ่ บ่ได้ล็อก เพราะว่าเราก็สามารถเดินทางไปใต้ได้อยู่ แต่ต้องมี อ่า อิหยังเขาเอิ้น ใบยืนยันการฉีดยาสองเข็มหั้นน่ะ ใบเขียวๆหั้นเนาะ อยากกินเหล้าเมืองคงนะจ๊ะ โอ้ยได้เลย เหล้าขาวเมืองคงเนาะ สุดยอดเลยเด้อหั้น จัดไป ซึ่งสาวฮ้องก็สิมีโปรเจกต์เหล้าไวๆนี้เนาะ ท่าติดตามเด้อ เหล้าขาวบ่าวสาวเมืองคงเซโดนเนาะ ถ้าไผอยากซิมก็สามารถอุดหนุนสาวฮ้องได้ เดี๋ยวสิมีการโปรโมตไวๆนี้เนาะ สวัสดีค่ะ คุณดอน ดอนนี่อัง สบายดีจ้า สบายดีเด้อ อยู่ตลาดช่วงนี้บ่มีคนปานใด อากาศเงียบ บรรยากาศเงียบเหงา ขายของก็บ่ค่อยจะดี คลิปก็บ่ค่อยได้ลง โอ้ย ชีวิตเอาจั่งใดดีน้อบาดนี้ สวัสดีครับ ว่าสิไปเปลี่ยนสีผมแล้วนี่ ไปเปลี่ยนสีบัวหรือว่าสีแดงดี ยังยังสองสีนะ สิไปเปลี่ยนแล้วยังสองสี คอมเมนต์มาเด้ออยากให้ใส่สีบัวหรือสีแดงอยู่อยู่อยู่ในนี่นะ หรือว่าสิใส่สีแดงเบิดหัวนี่บ่ เปลี่ยนหัวแดงเบิดเลย หัวแดงแบบสีแดงโลดเดะ บ่แม่นสีเหลืองเดะ เว้าไทยได้บ่ ได้ชัดบ่ครับ ก็ได้ชัดอยู่ แต่ว่าก็ออกสำเนียงอีสาน <laughs> สำเนียงต่างจังหวัดคือเก่าเนาะ มันสิไปสำเนียงกรุงเทพเลยเป็นบ่ได้เลย มื้อใดสิลงเพลงอีก น่าจะประมาณอีกสามหาห้าวัน ตอนนี้ยังท่าเขามิกซ์แล้วสิไปถ่าย เอ็ม วี เนาะ แต่ว่าเพลงน่าจะเป็นเพลง cover อีก บ่ทันมีเพลงเป็นของตัวเอง เว้ามาแล้วเศร้า อยู่ กอทอมอเด้อครับ บ่าวขอนแก่นรายงานตัวครับ สบายดีค่ะ เตือนหยังน้อ เน็ตช้าช้า I like your channel. I like it. Keep going. Thank you very much. อ้ายอยู่ กทมเด้อ อยู่ กทมอากาศเป็นแนวใด กทมฝนตกบ่ อากาศร้อนบ่ เอฟ ซี ค่ะ คุณสุชาติ สบายดีเด้อ ฮ้องม่วนคัก ฮ้องม่วนก็ฟังเนาะ ช่วยกันฟังแล้วฟังอีก สัญญาณอินเทอร์เน็ตบ่ค่อยดีเนาะ อ่า คุณแอด อดิสัน Hello from ยู เอส เอ Hi from ยู เอส เอ Hi ยู เอส เอ How are you? How was your day? ขอเอาไปฟัด ขอเอาไปฟัดข้าวแหน่ เอาอะไรคะ เอาบักฮะบ่ เอามะระที่ เอาบักฮะอยู่กกบ่ มีบักฮะได้อยู่กกนะ เอาไปผัดได้เด้อ ช่วงนี้ ช่วงนี้มันบ่ค่อยได้ขายปานใด ส่วนหลายจะได้ขายแต่ของออนไลน์ ส่วนหลายจะได้ขายแต่ของออนไลน์เนาะ แล้วก็มีแบรนด์เสื้อของสาวฮ้องเนาะ แบรนด์ดาวพระศุกร์เนาะ ซึ่งก็ขอฝากเนื้อฝากตัวแหน่เด้อ เป็น เป็นเพจน้องใหม่เนาะ ก็ฝากติดตาม เป็นแบรนด์เสื้อผ้า เอา สาวฮ้องนำเอาอาชีพเนาะ เอาสิ่งที่ตัวเองผูกพันมาแต่น้อยจนใหญ่หั้นนะ แล้ว แล้วก็เอามาเฮ็ดเป็นแบรนด์เป็นเสื้อผ้ากำลังเริ่มสร้างเริ่มพัฒนาเนาะ ซึ่งก็มีคนติดตามสามร้อยคนแล้วเนาะในเฟซ Hello from the moon. Wow, you live is Hello from the moon. Wow, you live is very far. <laughs> จะอยู่ไกลแม่นบ่ เว้าจั่งซี้ถูกบ่ สัญญาณไม่ดีหรือหัวใจมีปัญหา มาเบิ่งครับ คนอุบลเบิ่งอยู่กรุงเทพครับ บ่ได้กลับมายามบ้านบ่ ประเทศไทยล็อกดาวน์บ่ เขาจะล็อกดาวน์เด้เนาะ ซึ่งเขาจะล็อกดาวน์เราก็บ่สามารถกลับบ้านกลับเรือนได้เนาะ ตอนนี้อยู่ร้าน นี่คือร้านของสาวฮ้องเนาะ บ่ได้จัดใหม่ ยังนั่งคือเก่า จุดเก่า มุมเก่า มุมเดิม ตลอดทุกๆเวลา ถ้าไผมาก็มาหาได้ อยู่หม้องเก่าหม้องเดิม มื้อก่อนก็มี เอฟ ซี ก็มาแวะมายาม แต่ก็มาอยู่ร้านนี่แหละ ช่วงนี้ตุ้ยแรงแรง ช่วงนี้ตุ้ยมากมายเนาะ ก็เลยว่าบ่ได้ถ่ายคลิปกิน สะเอ็ดไหล สบายดีเด้อ อ้าว คือบ่มีไผคอมเมนต์อีสังล่ะบัดนี้ สงสัยสัญญาณบ่ดีแท้ๆ คนจึงบ่เบิ่งจึงบ่คอมเมนต์กันนี่เนาะ คอมเมนต์มาร่วมกันดู เป็นจั่งใดล่ะทางนั้นทางนี้เนาะ ไม่เอาแดง ไม่เอาแดงเหรอคุณองอาจ เคยอยู่ เคยเที่ยวไทยอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวสิลองเอาอันนั้น เอาคลิปที่เคยเที่ยวไทยน่ะมา มาประกอบเป็นคลิปเดียว แล้วก็สรุปการเที่ยวประเทศไทยเนาะ คือสิคักอยู่เดะ เนาะ คือเลือกได้ เราอยาก นี่สัญญาณบ่ดีเลยเห็นบ่ ภูเก็ตเปิดเมืองให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวมาวันที่สองมีโอกาสทำคลิปภูเก็ตอีกนะครับ โอเคได้เลย สบายดีจ้า สมมุติว่าสาวฮ้องไปเที่ยวภูเก็ตเนาะ สาวฮ้องก็ต้องได้กักตัวอีกสิบสี่วัน ไปสิบสี่มาสิบสี่ก็พอดีเป็นยี่สิบแปดมื้อ บ่ได้เฮ็ดหยังเลยเนาะ มันบ่ได้ คอนเทนต์นี้มันค่อนข้างจะใช้เวลาโดน คิดว่าคันว่าไปเที่ยวต่างประเทศบ่ทันได้มันจะมีการกักตัว เราต้องเที่ยวในประเทศก่อน เที่ยวสมมุติว่าเอาเวลาที่กักตัวเวลา quarantine สิบสี่เป็นยี่สิบแปดมื้อเนาะ เรามาเที่ยวลาวตั้งแต่ฮอดเหนือยี่สิบแปดมื้อคิดว่าน่าจะโอเคกว่าใด แม่นบ่ ถ้าคิดว่าดีคอมเมนต์เลย สรุมจำผมได้บ่ที่แม่นว่าตดเหม็น อ่า จำได้บ่น้อคุณต้นสายหล้า คอมเมนต์ถึงปานใดน้อ มันก็หลายคอมเมนต์อยู่เดะ สบายดีเฮ็ดหยังอยู่ นั่งเนาะ ช่วงนี้นั่งในร้านบ่ได้ไปไสเลย ไปกักตัวบ้านป้าเคนเลย โอ้ ป้าเคนสิรับบ่ บ่ได้ติ สาวฮ้องมีแฟนยังน้อ ยังไม่มีจ้า ผ่านไปเวลาสามปีก็ยังไม่มีเลยจ้า โสดจ้า พร้อมเปิดใจ ว้า ว่าไปอีก อิหยังเกาะ ถ้าร้อนก็เปิดแอร์ ถ้าอยากได้คนเทคแคร์ก็เปิดใจ โอ๊ย เน็ตช้าเฮ็ดหยังก็บ่ได้เลยบัดนี้ ช่วงนี้แม่นติงโตบ่ได้เลย เน็ตมันช้าแรง ເນັດຄ່ອນຂ້າງຈະຊ້າແບບ ໂອ້ my god ອະໄລເນຍ ນີ້ເດ້ ຂ້ອຍຢູ່ໃກ້ໆພູເກັດຄັບ ເອົາແມ່ນບໍ່ ສະບາຍດີສາວຫ້ອງເມືອງຄົງເຊໂດນ ສະບາຍດີເດີ້ ອ້າວ ພີ່ນ້ອຍແມນຢູ ນ້ອງແມນຢູ ສະບາຍດີເດີ້ ນີ້ຄືເຟສຂອງສາວຫ້ອງເນາະ ເຟສເສື້ອ ເຟສດາວພະສຸກ ເຟສທີ່ ໂອ້ ກ້ອງມົວໆ ໂທລະສັບມົວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ກ້ອງມັນມົວແຮງໆ ແລ້ວຢາກໄດ້ກ້ອງໃໝ່ຢູ່ ກ້ອງ ຢາກໄດ້ໂທລະສັບໃໝ່ເນາະ ພໍໄດ້ໃຫ້ກ້ອງມັນແຈ້ງ ເພາະວ່າໄອ້ກ້ອງເຮົານີ້ນະ ເຮົາມີການສຳຜັດກັບຫຼັງໂຕະຫຼັງຫຍັງຫັ້ນນະ ໄປສຳຜັດກັບໜ້າໂຕະຫຼັງໂທລະສັບນີ້ ມັນເລີຍເຮັດໃຫ້ກ້ອງມັນບາດແລ້ວມັນມົວເນາະ ນີ້ຄືເຟສເສື້ອຮ້ານສາວຫ້ອງເນາະ ເປັນເຟສທີ່ເຮົາສ້າງໃໝ່ເລີຍ ເຊິ່ງກະບາງໂພສກໍໄດ້ນ້ອງມາຍເນາະ ໄດ້ມາຍມາເປັນນາງແບບໃຫ້ ມາຍນີ້ຄືນາງສາວ ມັນເປັນອັນດັບທີ່ສອງ ເດ້ ນີ້ຄືມາຍເນາະ ງາມ ໂຕນ້ອຍໆ ຫຸ່ນດີໆ ສຸດຍອດເລີຍນະ ໜ້າຮັກອີກ ຕົວຈິງນິໄສບັກດີໆ ນີ້ຄືສາວຫ້ອງເນາະ ຈາກທີ່ແບບວ່າຫານາງແບບບໍ່ໄດ້ ເລີຍຖ່າຍເອງເລີຍຊະ ກໍພໍຜ່ານຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ ທຸກຢ່າງເນາະ ຄືຄືນີ້ນະ ເປັນນາງແບບເອງ ຕັດເອງ ແຕ່ງເອງ ທຸກຢ່າງ ມີແຕ່ຖ່າຍຮູບເນາະ ມີແຕ່ບອກໃຫ້ທ້າວບິກຖ່າຍໃຫ້ ຕົວນີ້ແມ່ນທ້າວບິກເປັນຄົນຖ່າຍໃຫ້ເນາະ ນ້ອງຊາຍເຮົາຖ່າຍໃຫ້ ກໍພໍຜ່ານຢູ່ເດ້ເນາະ ນີ້ ນີ້ສີມືການຖ່າຍຮູບຂອງທ້າວບິກເດີ້ ກໍໂອເຄຢູ່ເດ້ເນາະ ລາວກໍພາຖ່າຍງາມຢູ່ ແຕ່ວ່າເຮົາມາແຕ່ງມາຫຍັງຄືນນີ້ແມ່ນສາວຫ້ອງແຕ່ງເອງ ເຮົາມາຄຸມໂທນຖ່າຍຮູບຫຍັງຫັ້ນນະ ໂອ້ ໂທລະສັບມາຕັ້ງໃສ່ຈໍໝ່ອງນີ້ ໝ່ອງໝ່ອງໝ່ອງແທກໄອ້ອຸນຫະພູມນີ້ນະ ກໍບໍ່ກ່ຽວ ບໍ່ກ່ຽວ ບໍ່ກ່ຽວ ສີດຢາສອງເຂັມແລ້ວມາພູເກັດບໍ່ຕ້ອງກັກໂຕ ແຕ່ວ່າມັນຕ້ອງກັກໂຕເວລາກັບບ້ານເດ້ ເຈົ້າໄປປະເທດທີ່ມີຄວາມສ່ຽງມາ ເຈົ້າກັບມາບ້ານເຈົ້າກໍໄດ້ກັກໂຕຄືເກົ່າເນາະ ນະໂຍບາຍຂອງແຕ່ລະປະເທດມັນກໍບໍ່ຄືກັນໃດ ດຽວຊິໄປຫາຊອກເອົາຄລິບເກົ່າທີ່ບໍ່ທັນໄດ້ຕັດນະ ເອົາມາລົງເນາະ ໄປຫາກ່ອນ ບາງເທື່ອມີຄລິບໄປທ່ຽວໄທເດ້ທີ່ບໍ່ທັນໄດ້ຕັດ ເອົາລົງ ສຸດຍອດໄປເລີຍ ໂອ້ ຢາກລ້ຽງໝານະຕອນນີ້ อยากเลี้ยงสุนัข อยากมีน้องหมาไว้ในครอบครอง <laughs> อ้า เพลงได้ยินบ่ เพลงในตลาด เขาเจ้าเป็นคน พนักงานอยู่ตลาดเนาะ ทีมงานตลาดเขาเจ้าพากันเปิดเพลง อลังการอีหลี อันนี้มันข่าวอิสังนี่ น้องนาพาทัวร์ อ่านช่วยกันเด้อพี่น้อง ท่านมีความคิดแนวใด ถ้าเจอมนุษย์เขียนข้อความช่วยเหลือแบบนี้ สบายดี สบายดี เจ้าได้ช่วยคนจนบ่สาว ได้หยังแหน่ตึมเอ้ยตึมไปขายเครื่องแหน่ หกสิบห้าพันแหม ข้อยเห็นทุกข์ยากหลายบ่มีผัวอยู่แถวทางเข้าบ้านเต้าปุ้งเมืองโขง แพรว แถวใดเดมีรูปบ่ บ่มีรูป ข้อยไปเวียกก็เลยเห็น ข้อยก็คนบ่มีผัว ไปทาง ตายละคือบ่อ่าน ตายละบ่คือบ่อ่าน อ้าว <laughs> แนวนี้ก็ได้เนาะ น้องนาพาทัวร์ ตัวนี้แม่นของน้องนาเนาะ คนปากเซ เลาก็เฮ็ดคลิป YouTube คือกัน สบายดีเอื้อย สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สาวฮ้องไปใช้รถไฟ ยังยังบ่ทันได้ไปเนาะ ถ้าประเทศเปิดก่อน ใจเย็น ทุกอย่างมีเวลาของมัน มื้อนี้เงียบ ลงหลุมเลย เฮ้อ เมื่อยเนาะ เงินบาทขึ้นอีกแล้ว นี่นะ นี่ทุกคน มีหยังสิบอก ผู้นี้เลาถูกเลขไทย เลาถูกหวยมื้อวานนี้ นี่ ผู้นี้นี่ถูกเลขสองใบได้เงินสิบสองล้าน ได้เงินสี่ตื้อกว่ากีบ แต่สะออนเลาเนาะ เบิ่งติ เบิ่งติ ผู้นี้แหละนี่ถูกเลขสี่ตื้อกว่ากีบ ป๊าด สมน้ำหน้าถูกเลขไทยรางวัลที่หนึ่ง สะออนเดะ อยากถูกแนวนี้เด้อคือสิม่วนเนาะ เศรษฐกิจแบบนี้เฮ็ดหยังดี ตือดือดือดือ หาฟังเพลง อยากร้องเพลงนี้บัดนี้ จะมีเพลงของเอื้อยตุลีนะ เพลงเอื้อยตุลีนี่ร้องง่ายที่สุดเลย เพลงของเอื้อยตุลีแต่ละเพลงร้องง่ายง่าย แล้วก็น่าจะ cover ได้ดีอีก เพลงนี้ม่วน เอื้อยตุลีคนหลวงพระบางเนาะ เพลงม่วนเพลงดี อะไรคือแหลกแท้เว้ย ซะมาเป็นแหลกแหลกแรงแรง สบายดีสาวฮ้องคนงาม สบายดี คุณเลนเบลสาวฮ้องไปขึ้นรถไฟ เขาบ่ทันได้เปิดเดือนสิบสอง เดือนสิบสองพู้นเขาเริ่มเปิด เจ็บแล้วก็เคยจำ ช่วงนี้ฟังแต่เพลงลาวเนาะ อือ กับเพลงนี้ เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน ພັງລົມຫາຍໃຈນີ້ກໍມ່ວນ ເພງຂອງລາວເນາະ ແນະນຳເພງລາວໃຫ້ທຸກຄົນຟັງ ເພງເກົ່າ ຍິ່ງໃຫ້ໃຈມັນຍິ່ງท้อ ຮັກເທົ່າໃດ ເບິ່ງແມ້ໂຟສຮູບຍັງໂຟສບໍ່ໄດ້ນີ້ ນີ້ຖ້າໂຟສຮູບເດ້ນີ້ ບໍ່ແລ້ວຈັກເທື່ອ ໂຟສຮູບແລ້ວມັນບໍ່ອັບ ໂຟສໃນໂທລະສັບຫັ້ນແຫຼະແຕ່ດົນແລ້ວ อยากจะเห็นคนดีของเธอเหลือเกิน ອືມ ເນັດຄືຊ້າແທ້ວະ ພິມສາວລາວ ແປັບໜຶ່ງເດີ້ ອັບຄລິບກ່ອນ ຊ່ວງນີ້ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ ວ່າງ ວ່າງແຮງ ຮັກເທົ່າໃດກໍບໍ່ພໍ ມັນท้อมันเหนื่อยหัวใจ ເນັດກໍສີ່ຂີດ ມັນຄືບໍ່ບໍ່ໄດ້ ປ້າ ອະໄລເນ່ຍ ຄືອະໄລເນ່ຍ ໂອ້ ອະໄລຢາກເດ້ ມີບໍ່ວະ ດຽວຊິອອກໄປເບິ່ງທຸລຽນຢູ່ນອກກ່ອນ ຄັນຊິມີເດ້ເດີ້ ຢາກເດ້ນີ້ ອ່ະ ດຽວ ມື້ນີ້ເຈົ້າຫ້ອງຄືສວຍແທ້ນໍ ປົກກະຕິ ປົກກະຕິຢູ່ຮ້ານ ບໍ່ໄດ້ໄປໃສ ດຽວຟັງເບິ່ງມື້ແລງ ບາງເທື່ອມີຖ່າຍຄລິບເນາະ ແຕ່ກໍຢາກໃຫ້ທຸກຄົນແນະນຳ ມີຄລິບຫຍັງແດ່ເນາະ ອ່ະ ດຽວໄປກ່ອນ ໄປຫາອັບຄລິບກ່ອນ ແລ້ວໂທລະສັບແຫຼກແຮງໆນີ້ ເບິ່ງແມ່ນມັນສັ່ນແຮງໆ ບາຍບາຍ.